สรุปด่วน แจ้งข่าวนี้แจกเงินสด หนึ่งพัน เงินอะไรได้วันไหนกันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้ก็ตามที่พาดหัวข่าวสำหรับข่าวสารเงินแจกจากทางรัฐบาลซึ่งล่าสุด หนึ่งพัน บาทนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก่อนที่จะไปฟังข่าวสารตามฉบับหัวข่าวแจกเงิน หนึ่งพัน บาทล่าสุดนะคะว่าเป็นเงินอะไรกันแน่เป็นความอย่างไรกันแน่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันก่อนซึ่งก็อยากแจ้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มสุดท้ายสำหรับการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลได้ประกาศออกมาให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มยื่นอุทธรณ์นั่นเองและยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะกลุ่มนี้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารธกสนะคะซึ่งสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มอุทธรณ์นะคะก็ยังสามารถนะคะที่ไปยืนยันตัวตนจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพื่อรับสิทธิเงินย้อนหลังค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสูงสุด สองพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งสำหรับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะกลุ่มนี้ได้ประกาศผลมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะและกลุ่มแรกที่เป็นกลุ่มผู้ยื่นอุทธรณ์และเริ่มใช้สิทธิไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ หากใครนะคะ เป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัตินะคะ หรือกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ที่ประกาศผลไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากใครนะคะที่ยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มใช้สิทธิในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ แจ้งมาแล้วนะคะว่าท่านต้องได้รับเงินนะคะ สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้ประกาศยืนยันอีกรอบนะคะว่าหากใครที่ยืนยันตัวตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับเงินสูงสุดสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค หนึ่งพันสองร้อย บาทก็จะอธิบายแบบนี้นะคะ ได้รับเงินสำหรับเงินย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ ของเดือนเดือนที่หนึ่งนะคะ ก็คือของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามร้อย บาท เดือนที่สองนะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามร้อย บาท และเดือนที่สามที่ได้รับเงินย้อนหลังก็คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามร้อย บาท รวมของเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะ ก็รวมเป็น สี่ เดือนนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินสูงสุดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท และเน้นย้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน หากใครได้รับเงินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้ใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือน และไม่ใช่เป็นเงินสดไม่สามารถกดใช้ได้นะคะ ใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนะคะ สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ แน่นอนนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สำหรับใครที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ไม่ได้รับเงินตามนี้บ้างนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ซึ่งเดือนที่แล้วนะคะ ได้รับกันไม่ครบนั่นเอง ก็มีกลุ่มตกหล่นที่ไม่ได้รับเงินย้อนหลังนั่นเองนะคะในส่วนของวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตมาเข้าเรื่องตามที่พาดหัวข่าวเลยนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็สอบถามกันเข้ามาเห็นข่าวสารนะคะ ที่ได้แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ ว่าทางรัฐบาลได้เริ่มแจกเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งทางช่องนะคะก็ไม่ได้แจ้งข่าวสารนี้นะคะ และก็สืบค้นหาข้อมูลมาฝากนะคะว่าเป็นความจริงหรือไม่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการอัปเดตนะคะว่าสำหรับข่าวสารนะคะ รัฐเตรียมโอนเงิน หนึ่งพัน บาทแจกทั่วประเทศ สิบ กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ชี้แจงนะคะว่าสำหรับข่าวสารเตรียมแจกเงินสด หนึ่งพัน บาททั่วประเทศเริ่มโอนเข้าบัญชีพร้อมกัน สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ จากกรณีนี้นะคะข่าวลือมีการแชร์ในโลกโซเชียลเรื่องรัฐบาลเตรียมแจกเงินทั่วไทยนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงล่าสุดกรมบัญชีกลางได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงนะคะว่าสำหรับข้อข่าวนี้นะคะ หัวข้อข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวปลอมหรือข่าวเท็จที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านวันนี้ทางช่องนะคะ ก็หาข้อมูลมาฝากทุกท่านแล้วนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอาจจะมีการคาดเคลื่อนนะคะสำหรับการแจ้งข่าวสารนะคะ ซึ่งสำหรับวันที่
สำ
สิบ เมื่อวานนี้นะคะ เป็นการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งก็ได้รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ และก็ผู้พิการส่วนเด็กแรกเกิดถึง หก ปีได้รับคนละ หกร้อย บาทค่ะ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพในทุกๆเดือน ซึ่งก็เข้าให้ในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ย้ำเตือนกันอีกครั้งสำหรับคนไทยทั่วประเทศที่มีข่าวสารออกมาว่าจะแจกคนละพันนั้นเริ่มวันที่ สิบ ไม่มีเงินตรงนี้แจกจากทางรัฐบาลค่ะวันนี้นะคะ ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ